สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ ใน One Piece แอดออน แอดออน One Piece ใน Minecraft นะครับผม ในมือถือด้วย ขั้นแรกนะผมเราต้องมีฮาคิก่อนนะครับผม เรามีฮาคิครับผมแล้วกด ไปตรงที่ เลขสองครับก็คือเกียร์สองเอาเฮ้ย แล้วก็ย่อครับผม ย่อจนกว่ามันเป็นเกียร์สี่อ่ะ แล้วก็กดที่ฮาคิครับ ต้องเอาฮาคิมาไว้ช่องที่ฮาคิช่องแรกเลยนะครับผม แล้วกดค้างนะครับ ถ้าฮาคิขึ้นแบบนี้แล้วก็กดที่เกียร์สี่แล้วกดค้างนะครับ ก็จะกลายเป็น เกียร์สี่เต็มตัวแล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยนมุมมองนะครับ นี่คืออีกมุมมองหนึ่งนะครับผม อ่าเฮ้ยเฮ้ยมันโดนน้ำแล้ว นี่ นี่คือมันปกติแล้วผม หมัดปืนช้างครับ หมัดปืนช้างทีเดียวแตกนะครับผม ไม่เชื่อดูดูเพื่อนผมได้ อ่า ไม่แตกไม่แตกไม่แตก ปืนช้าง เฮ้ยปืนช้างเลย อ่ะเพื่อนผมมาบังครับโดนเต็มๆ มุมมองตอนบินครับ แค่นี้แหละครับผม